เราจะมาทำหมกกันนะคะ อันนี้คือเราผสมแล้ว เราปรุงเสร็จแล้ว แต่เราจะมาคนให้ดูนะ อันนี้คือไม่ใช่เนื้อปลานะ แต่ว่าเป็นหัวปลา มีหัวปลานิล แล้วก็หัวปลาตะเพียนนะ นี่เราจะให้ดูสดๆ เราจะให้ดู เครื่องก็มีใส่ข้าวเบือ ใส่ต้นหอม แล้วก็ใส่มะเขือเทศ แต่นึ่งปลานี้เราจะไม่ใส่อัน เขาเรียกอะไร จะไม่ใส่ใบมะกรูดนะ เพราะจะทำให้นึ่งปลาแบบลาวๆ ของเรา มันจะเสียรสชาติเนาะ สูตรนี้จะไม่ใส่ใบมะกรูดนะคะ เพราะว่ามันจะไปอันนั้นปลาเนาะ เราจะทำแบบลาวๆ เราจะไม่ใส่ใบมะกรูดกัน นี่เราก็จะหมกแบบนี้ เราก็จะหมก อันนี้เขาเรียกหมกหัวปลานะ นี่ จะหมกแบบลาวๆ เราจะไม่ใส่อะไรมากมายนะ ใส่ปลาร้า นี่ แล้วก็ใบหอม นี่ จะหมกแบบลาวๆ ลาวมากเลยนะนี่ ห่อหมกแบบลาวๆ ปรุงเครื่องตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ผักแมงลักลงไปด้วย อันนี้ใบตองที่เราทำความสะอาดแล้ว เราทำความสะอาดแล้ว นี่ค่ะ เราจะมานึ่ง ใส่มะเขือเทศลงไป เห็นไหมคะ จะอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้เราจะหมกแบบลาวมากเลยนะ <laughs> เอาไม้กัดไว้เลย เขาจะได้อยู่ นี่ค่ะ ปลาของเรา เนื้อปลาของเรา แล้วก็จะมีหัว แบบนี้ไม่ใช่ อันนี้ท้องของเขา ใบตองของเรา ทำความสะอาดเรียบร้อย ชึงเรา นึ่งใส่เตาถ่านนะคะ กำลังก่อไฟ เตรียมขึ้นเตาจ้า